ขายยังไงป้า
ขายยังไงเพื่อนถามนะ
จะจะขายเป็นถุงสามถุงห้าสิบค่ะทั่วไป
อ๋อ
คือสี่ถุงเราพูดเอาค่ะสี่ถุงห้าสิบจ้ะ
อืม สี่ถุงห้าสิบ
ปกติขายสามถุงห้าสิบขายเป็นสี่ถุงก็ได้
ใช่ค่ะ ชิมดูก่อนนะคะ
ขอดู
นี่ทำน้อยๆหน่อยค่ะ
อันอันนี้เคี่ยวเหรอครับป้า
ไปไล่แมลงวันก่อนนะ มีน้ำเชื่อมอยู่ค่ะ
อืมขายอืมนี่อืมอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะป้า
จ๋า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
น้ำอ้อยกะทิ
น้ำอ้อยกะทินะครับผมป้าขายเท่าไหร่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
สามถุงห้าสิบบาท
ใช่
ครับข้างในอันนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับ
ข้างในก็มีเนื้อมะพร้าวมะพร้าวก็จะมีมะพร้าวแก้วแบบเกรดเอเกรดบีหรือเช่นค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมเอาเอาห้าสิบบาท
ค่ะ โอ้เนาะค่ะงั้น
ครับเอาห้าสิบ
จ้าจ้า
ครับนะอันเดี๋ยวขอขอลองชิมอันหนึ่งก็ได้ครับ
น้องเอาไปเตยด้วยเนาะไปเตยถุงหนึ่งเนาะ
ครับอันนี้ดูหน้าคนขาย
ห้าสิบบาทนะคะ
เดี๋ยวเอาห้าสิบบาท
ยายจะให้อีกคนหนึ่งค่ะ
นี่
<laughs>
ห้าสิบนะครับป้า
จ้ะ
ครับ
น้ำเชื่อม
อันนี้คือเป็นน้ำตาลจากมะพร้าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องตักออกถ้าไม่ตักออกก็จะเยอะเกินไปอย่าง
ค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วก็เอามาเคี่ยว
เงี้ย
ค่ะ
เคี่ยวแล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เคี่ยวใหม่ ๆ แล้วก็มาขายให้ยายแกทำขาย
อ๋อ อ๋อ
ตรงโน้นขายมะพร้าว
เอ๊ะทำไมแถวนี้มะพร้าวแก้ว
ช่วงนี้มันแต่
เยอะครับ
ช่วงนี้มันจะเยอะหน่อยนะน้ำตาลแต่ช่วงปีใหม่นู้ขายดีค่ะ
ครับทำไมทำไมแถวนี้ถึงมีมีมะพร้าวเยอะอะครับ
เขาสั่งจากที่อื่น
ที่นี่เหรอเพราะว่า
ครับ
มาด้วยค่ะ สั่งจากเพชรบูรณ์มาด้วย
นี่
แต่ที่นี่ไม่
มาจากเพชรบูรณ์
อ๋อ
พอทำ
ไง
สั่งจากที่นู่นมา
อ๋อ ผมเห็นขายมะพร้าวแก้วตลอดทางเลย
อ๋อมันมันพอได้ได้นะได้ได้
ค่ะ
อ๋อแต่แต่ไม่ใช่ของที่นี่ใช่ไหมครับ
ดีนะ
ก็
ไม่ใช่ของ
ใช่
ที่นี่ก็พอมีค่ะ แต่ก็ต้องสั่งจากที่โน่นมาด้วย
มีแต่มันเนื้อมันไม่ค่อยเยอะเนาะ
อันนี้เนื้อ
ไม่พอมันไม่พอ
อ๋อ
มันจะน้อย
ค่ะ
ๆ บ้านเราน่ะ เพราะเขาจะหนาจะนุ่ม
อ๋อ
เนื้อดีกว่ากัน
ทางทางนู้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
สั่งมาจากที่เพ
เพชรบูรณ์ หล่มสัก
ชรบูรณ์อ๋อ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์น่ะค่ะ
แต่แต่แต่เขาก็หาล้อๆไปอยู่เรื่อยค่ะอ้อมๆ
เขาก็หาที่ไหนมีเขาก็หา
ทั่วไปทั่วไปเขาก็หา
อ๋
ไปเรื่อย ๆน่ะค่ะ
เหมือนกัน แต่ที่นู่นก็หามะพร้าวเป็นแต่ก็จะคัดว่าเกรดเอเกรดบีอย่างนี้ค่ะ
อ อ๋อ
ก็หามะพร้าวเป็น
ไอไออย่างนี้ผมเอาไปใส่อะไรได้ไหมครับกินใส่พะโล้
กินกินกับข้าวเหนียวได้ชงกาแฟได้
ค่ะได้ค่ะ ทำกับข้าว
ครับ
ทำกับข้าวพวกพะโล้พวกน้ำพริกเนี่ยได้ค่ะ
แทนน้ำตาลได้
ได้หมดเลย
พริกกะปิอะไร
ได้
เป็นเหมือนกับน้ำปะน้ำน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คล้ายๆน้ำตาลปี๊บใช่ไหมครับ
จะหอมจะอร่อยค่ะ
ค่ะ อันนี้จะอร่อยกว่าเพราะว่ามันหวานมัน
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับป้าครับขอบคุณ
นี่จะอร่อย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ